อนุมัติแผนการกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วค่ะคุณผู้ชมเดินหน้าโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในทุกๆก,กลุ่มนะคะวันนี้นันจะพาคุณผู้ชมไปติดตามข้อมูลข่าวสารเรื่องนี้และหลายคนรอคอยทั่วประเทศเลยนะคะ16ปีถึง59ปีเฟ316ปีถึง20ปีเงินหมนื่นเวรุ่นเฟ4ลงทะเบียนเวลาผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ21ปีถึง59ปีกลุ่มไม่มีสมาร,ร์ทโฟนเงินหมื่นมาเมื่อไหร่มาอย่างไรติดตามแผนการกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งนี้ไปพร้อมๆ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศอัปเดตแผนการกระตุษษษษ้นเศรษฐกิจในวันนี้ข่าวดีสําหรับพี่น้องประชาชนหลายคนรอคอยติดตามกันเลยค่ะเรื่องเงินดิจิตอลตอนนี้วัยรุ่นเขารอมากเลยอะว่าตกลงมันจะได้ไม่ได้เพราะว่าเห็นท่านรองก็บอกว่ามีต้องควบคุมในเรื่องนี้ค่ะให้เข้ามาใช้เนี่ยเรื่องนี้มันยังไม่ได้แคนเซลหรือรอะไรทัร้งสิ้นนะคะก็เดี๋ยวรอ ฟังค,ความเห็นให้ครบแล้วก็จริงๆก็พยายามถักดันในทุกแง่มุมไม่ใช่เราเรายังไม่ได้ยกเลิกอะไรนายกรัฐมนตรียืนยันเงินหนึ่งหมื่นบาทในเฟสที่สามต้องรอความคิดเห็นจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและยืนยันยังไม่ยกเลิกนะคะแต่จะมีการทบทวนในส่วนของโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจในการแจกเงินให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยเดี๋ยวเราไปติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันก่อนเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อกุณแม่พี่น้องและนอกจากนี้นะคะ ความคิดเห็นจากหน่วยงานต่างๆไม่ว่าจะเป็นกระทรวงการคลังในส่วนของธนาคารแห่งประเทศไทยคิดเห็นอย่างไรเงินหมื่นจะมาหรือไม่มาวันไหนมาเมื่อไหรเดี๋ยวนั้นจะพาคุณผู้ชมไปติดตามค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศเงินหมื่นดิจิทัลบัลเลตยังคงเป็นประเด็นที่หลายคนรอคอยเพราะตอนนี้นะคะนโยบายในการแจกเงินดิจิทัลบัลเลตภายใต้โครงการกระตุ้นเศรษฐกิจในเฟสที่3ผ่านดิจิทัลบัลเลตเงินหมื่นในเฟสัยรุ่นอายุ16ปีถึง20ปีงบ ประมาณ2.7มื่นล้านบาทนะคะวงเงินที่จะต้องใช้ในครั้งนี้แล้วก็ผู้ที่ผ่านเกณฑ์ประมาณ2.7ล้านคนนะคะแม้จะผ่านการเห็นชอบในการประชุมคณะกรรมการนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจเรียบร้อยแล้วแต่ณปัจจุบันนี้ยังไม่เข้าที่ประชุมครอมอซึ่งเมื่อวานที่ผ่านมาค่ะคุณพิชัยชุนหาวิชระรองนายกรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังตอบคําถามผ่านสื่อมวลชนส,นสั้นๆนะคะว่าจะมีการทบทวนและก็ครอบคลุมถึงการแจกเงินดิจิทัลวอลเลตในเฟสที่3ด้วยเดี๋ยวเรา ไปติดตามค่ะก็ก็ทุกอย่างทบทวนหมดนะครับอะไรใช้เงินเนี่ยขอทบทวนใหม่ถึงเิดตามนี่แหละครับขอขอทบทวนดูกันตั้ง69ก่อนต้องรอให้69เข้าสภามาแล้วหนึ่งก่อนแล้วมาวไม่ไม่ไม่หละครับก็เราก็ตอนนี้มันอยู่ปี68ผมก็ถ้าถ้าปี68ปรับได้ก็ปรับก็วงเินสคก็ก็ใน69ถ้าเขาปรับได้กันในสภาก็ก็ว่าไปเพราะทุกคนสภาที่เขาทบทวนดูเขาคงเห็นนะว่าอะไรควรจะปรับนะฮะ นะครับแล้วก็เราก็จะปรับด้วยอย่างครั้งเนี้ยถ้าปรับครั้งเนี้ยในงบปี68เนี่ยผมก็เขาเรียกว่าแผนการปรับต้นระยะสั้นแต่สุดท้ายแล้วเมืองไทยต้องการการวางแผนที่ดีระยะกลางระยะยาวอย่างที่หลายๆคนพูดะนะปัญหาเชิงโครงสร้างอะไรอย่างเงี้ยเราจะหยิบขึ้นมาดู ระยะการด้วยครับที่ <c oughs> บอกว่าจะพเพิ่มกนก็ก็ก็แล้วแต่นะครับว่าทําไปแล้วมันจะต้องใช้เงินเท่าไหร่ค่อยว่ากันจะกู้ไม่กู้ก็ว่ากับไปเรู่เยีย่ยงควรไปสาวสรุปแล้วคือรอโคว้่ก่อน ก็กขาขอทักทูนก่อนแล้วกันเขาทักทูลเขาทักทูนโอเคครับสวัสดีครับนั่นแหละค่ะคุณผู้ชมอย่างไรก็ตามในการผลักดันการแจกเงินหมื่นผ่านโครงการแจกเงินดิจิทัลบัลเลตในเฟสที่3ที่ผ่านมานะคะก็ก็มีความคลุมเครือยังไม่ชัดเจนแล้วก็ยังไม่นําเข้าที่ประชุมครมอในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานายกรัฐมนตรีก็มีการยืนยันนะคะว่าตอนนี้ยังไม่นําเสนอเข้าที่ประชุมครมอต้องรอความเห็นชอบเปลี่ยนความเห็นชอบจากหน่วยงานต่าง ต่างๆที่เกี่ยวข้องก่อนแล้วก็รอสรุปอีกครั้งหนึ่งส่วนด้านทางธนาคารแห่งประเทศไทยค่ะคุณผู้ชมก็มีความคิดเห็นตรงนี้ออกมาด้วยเช่นกันนะคะสําหรับการเดินหน้าแจกเงิน1นึ่งบาทให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยเดี๋ยวนั้นจะพาคุณผู้ชมไปติดตามค่ะกระตุ้นบริโภคอย่างเช่นโครงการดิจิตอลวอลเล็ย่งจําเป็นที่จะต้องมีหรือว่ารัฐบาลจะต้องเดินหน้าต่อไหมตรงนี้ราะว่ามีความเห็นยังไงคะ ความเห็นเราเรื่องเรื่องโครงการที่จะวอลเลยก็คงไม่ได้เปลี่ยนไปจากเดิมที่เราเคยสื่อสารไปแล้วเนี่ยนะครับเราคิดว่าโครงการนี้ต้องดูเรื่องของความคุ้มค่าเรื่องของประสิทธิประสิผลอะไรต่างๆให้ดีนะครับแล้วก็ยิ่งนะฮะถ้าถามยิ่งยามนี้นะครับที่แบบเนี้ยสถานการณ์เนี่ยมันเปลี่ยนเปลี่ยนไปนะฮะมีทั้งเรื่องของ ไอ้ความท้าทายใหม่ๆที่มานะด้วยสถานการณ์ที่เจอเรื่องของ tariff ะไรต่างๆแล้วบวกกับเนี่ยที่ที่ได้เล่าที่ได้พูดถึงไม่กี้เรื่องของสินค้าที่ทะลักเข้ามาอะไรต่างๆเนี่ยคิดว่าก็ก็ก็เป็นอะไรที่เหมาะสมที่จะจะทบทวนก็ต้องขอบคุณนะทางรัฐบาลที่ดูฟังที่รับฟังความเห็นนะของของทางเรานะกับหน่วยงานอื่นที่ที่จะมาดูว่าไอ้ความเหมาะสมโครงการเนี่ยเป็นยังไง นั่นแหละค่ะคุณผู้ชมในเรื่องของเดินหน้าโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจต้องรอดูในส่วนของสถานการณ์เศรษฐกิจของโลกที่มีการเปลี่ยนแปลงซึ่งทางสำนักงานสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติรวมไปถึงธนาคารแห่งประเทศไทยก็มีความคิดเห็นเข้ามาซึ่งทางรัฐบาลก็ต้องรับฟังโดยจะต้องมีการทบทวนเงื่อนไขต่างๆในส่วนของการเดินหน้ากระตุ้นเศรษฐกิจอีกครั้งหนึ่งเพราะว่ามีในเรื่องของเศรษฐกิจโลกนะคะสถานการณ์ต่างๆเข้ามาทําให้เปลี่ยนแปลงนั่นเองค่ะคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับ เรื่องนี้คะร่วมแสดงความคิดเห็นเข้ามาในช่องได้คลิปนี้นันลาไปก่อนสวัสดีค่ะนั่นล่ะคะ่ะคุณผู้ชมนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นันนำมาฝากคลิปนี้นันลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ